น้องอันนี้ จะมาไลฟ์นะลูก สวัสดีค่ะ แม่จะไปไตก่อ ฮะ สู้ลูก สู้ Sitta här มา Vi live och pratar med kompis Sweden นะลูก ทาสีเล็บก็เอามาทานะลูกนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวีเดนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปนั่งจิบ <laughs> ยังไม่จิบกาแฟนะคะตอนนี้ ไปนั่งดูน้องอันนี่กิน breakfast นิดนึงนะคะ กินอาหารเช้านะ อาหารเช้าก็ไม่ยากเลยค่ะ เป็นซีเรียลนะคะ แล้วก็ใส่นมด้วยเนาะ คอนเฟลกซ์นะบ้านเรานะ เขาเรียกงั้น แต่บ้านนี้ไม่รู้เรียกอะไร <laughs> นะคะ Hey hey hello everybody good morning หรือยังลูก ไม่เล่น อยากเขียน จะทาอะไรก็ทาไป เดี๋ยวแม่ให้กินคอนเฟลกซ์นะลูกเนาะ
อ๋อ ตะกี้เอิ้นเหรอ
ถามว่าแม่จะไปก่อ จะไป เดี๋ยวจะไปเปิดไปห้อง แล้วเปิดไปเฝ้าเลยค่ะ เปิดไปเฝ้าห้องเลยค่ะ
Det går inte måla mitt finger.
เอา bowl นะลูกเนาะ เอา bowl นะ น้องอันนี้ก็2 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ควรแก่เวลาที่จะต้องไปโรงเรียนจริงๆ
Hjälp mig!
ยังไม่หาย100%นะแม่ว่า แต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ แล้วก็
Hjälp mig!
Inte prata för mycket.
Det går inte måla på mig.
Det var inte bra kanske. De inte bra redan för att du låter dem torka. มันแห้งลูกเนี่ยไม่ได้ละ
Med puder.
ยังไง kan inte ลูก Det var trasigt redan. Den la mamma titta. Allihopa เนี่ย mamma sa det du måste stänga dem, de inte stäng inte bra heller. ไม่ได้แล้วลูก หนูต้องเรียนรู้ Du måste lära att spara grejerna. Inte bara leka till de inte bra. Vill du sätta mjölk inne här?
Titta.
เออ นี่ Vill du sätta mjölk också?
Åh, blöt, blöt.
มีแต่หุยเสียงดังลูก มีแต่หุยเสียงดังลูก เอาไหม Vill du sätta mjölk inne? โอ้แม่มา glöm du kan inte äta mycket mjölk นะลูกเนาะ แต่ไปกุ้งมันอาจจะให้กินแล้วแต่อาจจะเขาว่าถ้า
Mjölk.
เออมันถ้ามันถึงติ๊กมันต้องกินมันก็ต้องกิน
Mjölk.
Mjölk? Hej, vi får se. กินนมก็ได้ก็เหมือนไปละ <laughs> Hi allihopa. Hello everyone. Good morning. Hope you enjoy my video and have a nice day today.
Adis.
เอาน้องอันนี้มาสวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปโรงเรียนกันนะคะ แอดแอด <laughs> อ่ะกินกินลูกแล้ว โหลูกต้องให้ป้อน Vill du fastna håret? En stycken ไหม Idag. โอเค
En sticker sådär.
เอาทโวเหรอ เอาเอ็น
Ta en sticken.
เอาเอ็นเอ็นให้มัดผม เอาหนึ่งจอก
Då tittar du.
ลูก sitta bra ลูกเส้นมันเบลลูกเวลาดูวิฮอเบล Kan mamma göra sådär? Bel lite grann.
Ja.
<laughs> Du vill ha bell?
Ja, låt.
Ja, säg det.
Ja.
Ja.
Så di da. Da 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 di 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 da. Da di da di di di. Da di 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 da di di.
อ้ำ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 
Ingen vill inte ha den gula.
Hey, hello, hello. Äta ลูก
Nej, jag vill inte äta den gula.
Vad äta annat? Äta annat. Välja, välja.
Boll.
น้ำร้อนไหม
ต้มใหม่ละ
เมื่อคืนอากาศมันก็อุ่นๆร้อนอยู่ Hi everyone, thank you for watching. แอดเดี๋ยวลูกแอด กินดีๆลูกจะไปเนี้ยเดี๋ยวมันจะเพ้อเพ้อเพ้อเวอร์กันลูกฮะ Sluta แล้วเหรอ ฮะไปไหน ฮัลโหล Help me click like and subscribe too. Thank you for watching the Where you come from? หันโทรศัพท์ไปมึง
เขามีไว้นี่สองอันอ่ะ
มันสั่นด่าเมื่อกี้
นี่นะ
อืม
นี่สักอัน
Yes.
And ป่ะลูกป่ะ ไหน อมดู efter förskolan ลูกคม Vi ska åka snart แล้วลูก Thank you for watching everyone, and soon I will go and pick send my daughter to school. Vill inte äta mer เหรอลูก เอาบานอนบาละกันน้องๆเอา om du inte äta นี่ทำมามาเยอะพอ äta den โอเค เดี๋ยวเราไปดูฮอมเมียลิเต้
Nej.
นะ
แล้วตามมานอนปะ
äta banan นะลูกเนาะ
Jag ska ta själv.
Ja, den ลูก den Kan du öppna Om du duktig ดูเอาเงินนี่ปอกเปลือกกล้วยนะคะ
Där.
She can do or not? <laughs> วีซ่าเพื่อนๆด้วยทำยังไง เร็ว
<laughs>
Den är hård. Mamma hjälpa först, okej? มา
Nej.
อ่ะ บอกเลยแม่ให้เพื่อนๆดูสิ
Som en banan.
อืม <laughs> กินดีๆลูก Vi snart åka för skolan แล้วลูก Help me trick like too.
Nam nam
Thank you, thank you.
Nam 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 อีนำนำนำ
อ่ากินกินแอตตา ยายถุงเท้ามาให้น้องนี่ไหมยาวๆหนาๆหน่อย
เออบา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 
กินดีๆลูก
บา
อืม
นี่เลยเหรอ
อุ่นเหรอไม่เค็นหรอก อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะที่ด้านที่
Baba Shop. Så. Jag tog ifrån i filskåpet. Jag tog ifrån filskåpet.
อืม
Jag är inte aldrig. Som är Annie. Nej, mamma.
อืม Jag vill ha samma? Nej.
Samma.
Vi byter ibland ไหม
Ja.
Det ska gå ner till din ögon, det är inte så bra om sådär, men om du gör sådär det är bättre. Mamma sätta klipp för det ไหม
Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja.
อ้าวคลิปนี้จะไม่มีคนไลค์เหรอ No like No like please help like too. อันนี้ทำมือไลค์สิลูก ไลค์ไลค์ไลค์
Like, like, like.
ไปอันนี้เดี๋ยวเราไปกันนะลูกเนาะมันไปพุทธเดย์
Sa di di di.
ลูกห้ามทำหายนะลูกนะ มันมีไม่กี่อัน บุ๊บอ้าว
Wait,
Yeah.
then.
Precis nu. Bye bye เพื่อนๆกันแล้วลูก
Bye bye.
Bye bye Annie go to school.
No.
อย่าป่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม Thank you for watching us นะคะ I will go out to send my child to school. Hope you enjoy a little bit with my clip. And I will show you outside a little gun, a little bit. This is Sweden, still have snow. We a little bit cold, man. Snow will gone soon too. No problem. This is Thai flag. Thai flag. Okay. โอ้ย เกือบตกบันไดนะเป็นอย่างอี้นะ เป็นอย่างอี้นะโอ้ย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 ถ้าตกบันไดเนี่ยใครฟังดูแล้ว I will say bye bye and goodbye. Thank you for you watching my channel. Thank you. Bye bye. We see you next clip. Bye. Thank you.